สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Honda X-ADV นะครับผม คันนี้รถปี 2017 ปลายปีนะครับ ก็คือเป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เป็นเกล็ด metallic นะครับ ก็คือมันจะมีเกล็ดอยู่ในตัวของเขา ผมหาไฟส่องให้ก่อน เห็นไหมครับว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันจะสวย มันจะมีเกล็ดนะครับ เกล็ดทั้งคัน นะครับ เวลาโดนไฟเนี่ยก็จะสวยมาก นะครับ ก็คือมันจะมีทั้งสีด้านแล้วก็สีเงานะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นสีเงาแล้วกันนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็คันนี้ รถในเล่มมือเดียวนะครับ เป็นรถ ของต่างชาติผมซื้อมา แล้วคราวนี้เนี่ยเขาจะไม่อยู่เมืองไทยแล้วดีกว่า ก็เลยตอนนี้โอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเล่ม จริงๆมันก็เป็นรถมือเดียวนะครับ แต่ในเล่มตอนนี้ก็คือ จากฝรั่งมาเป็นผม ผมเป็นมือที่2นะครับ เพราะว่าต้องโอน เพราะว่าเดี๋ยวเกิดวีซ่าพาสปอร์ตเขาหมดอายุเนี่ยตามลำบากมากนะครับ ซื้อรถต่างชาตินี่ก็อาจจะต้อง ยอมรับเรื่องของการเป็นมือที่2ที่3นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาขาย ผมก็จริงๆผมก็ไม่อยากโอนหรอกขี้เกียจไปเสียเงินค่าโอนเหมือนกันตั้งหลายพันบาท แต่มันจำเป็นอะนะ <laughs> ไม่โอนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขายได้เร็วได้ช้า ลูกค้าเอาไปจะโอนหรือเปล่า เพราะเจอบางเคสเนี่ยลูกค้าซื้อรถผมไปแล้วไม่ไปโอน ปรากฏว่าวีซ่าพาสปอร์ตขาดอะไรเงี้ย ต้องมานั่งตามเอกสารกัน ถ้าฝรั่งอยู่ในไทยก็ตามง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดเขากลับประเทศเขาไปแล้วเนี่ยตามยากมากนะครับทำลำบาก โอเค มาเข้าเรื่องกัน คันนี้เป็น Honda XADV ปี 2017 นะครับ สีบรอนซ์เงินเลขไมล์อยู่ที่ 16,300 กิโลนะครับ แล้วก็มี book service กระเป๋าหนังอะไรทุกอย่างเดิมครบหมด รถสวยนะครับ เลขไมล์แท้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ราคาเนี่ยผมจัดหวานๆไปเลยนะครับ 275,000 บาทนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ควรที่จะไปทำหน่อยก็คือจะมียางนะครับ ยางควรจะเปลี่ยนนะครับ เพราะยางเนี่ยยางเดิมติดรถมาวิ่ง 16,000 กิโลเนี่ยยางก็ไม่น่าจะดูดีเท่าไหร่นะครับ เอาให้ดีก็เปลี่ยนยางใหม่นะครับ คันนี้ก็ขายไม่แพงนะครับ 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เอาเงินที่ผมเป็นส่วนลดให้ก็เอาเปลี่ยนยางเอานะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 300,000 นี่จัดได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดี ถ้าเกิด จัด 275,000 นะครับ ถ้าเกิดไม่ดาวเลยเนี่ยจะผ่อนเดือนนึงประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ โอเค กุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดใต้เบาะให้ชมกัน นะครับ กระเป๋า ภาษีพรบผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าฝรั่ง บางคนเนี่ยชอบปล่อยภาษีขาดเป็นปีเหมือนกัน นี่ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดอีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับ นี่ครับเป็นชื่อต่างชาติมิสเตอร์อะไรเนี่ย แต่โอนไปแล้วโอนเป็นชื่อผมโอนเป็นชื่อคนไทยแล้วคราวนี้ก็สบายใจได้ครับเรื่องเอกสารนะครับ โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู เลขไมล์อยู่ที่ 16,305 กิโล สตาร์ททีเดียวนะครับเครื่องเดินนิ่งเงียบมากนะครับ ก็ใครที่ ชอบ big scooter สายลุยอ่ะผมว่า X-ADV มันก็ตอบโจทย์นะจริงๆรูปทรงมันสวยถึงแม้ตัวโฉมใหม่เนี่ยมันกำลังจะจ่อเข้ามาในไทย จ่อขายแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นโฉมที่ตกรุ่นไปแต่ผมว่ารูปทรงก็ไม่ได้ต่างกันสักมากสักเท่าไหร่ถ้าคนไม่ได้แบบ สังเกตจริงจังนะครับแล้วก็ตัวชิวหน้าก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับที่ตัวนี้นะครับเลื่อนขึ้นสูงต่ำให้เรียบร้อย บิดได้ง่ายๆนะครับบางคันนี้มาก็ฝืดมากเลยอันนี้ผมทำความสะอาดแล้วก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วก็คือหมุนได้ง่ายนะครับอยากได้สูงได้เตี้ยก็ปรับได้เลย โอเค รถโดยรวมก็สวยนะครับไม่มีอะไรไฟหน้าสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ รถสวยทั้งคันนะครับ ยางหน้านี่รู้สึกเขาจะเปลี่ยนมาแล้ว นะครับเป็น Pirelli ลายสายฟ้ายางยังใช้ได้อยู่นะครับยางหน้าก็เปลี่ยนแค่ยางหลังอย่างเดียวนั่นแหละนะครับ ล้างขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้ว รถไม่มีอะไร ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ 0834414111 นะครับ X-ADV ตอนนี้เราเหลือแค่คันเดียวนะครับคันนี้นะครับราคาโปรช่วงปีใหม่เนี่ย275เท่านั้นถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับถูกมากราคาในตลาดก็อยู่ประมาณสัก 200,000 ปลายถึง 300,000 ต้นอยู่แล้ว ที่ปีรถก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับถ้าใครหารถออกทริปอยู่ขี่ท่องเที่ยวใช้งานอยู่ก็เชิญมาดูได้ที่ร้าน T-Max 500 เรามี2คันเลยนะครับ Burgman 650 ก็มี2คัน ส่วน T-Max เนี่ยตัวปี 1516 เนี่ย 17 19 เนี่ยเหลืออยู่ น่าจะ 4-5 คัน ครับ Burgman 400 นะครับรถวิ่ง 4,000 โล สวยๆก็มา Harley CVO นะครับก็ขายเหมือนกัน โอเครถเก๋งก็ขายนะครับ N-Box Custom Mugen นะครับ ขายทุกคัน ข้างหลังนี้ไม่มีอะไร อันนี้เป็นรถที่เก็บ IBM คณะลูกค้าจองแล้ว C-Max Custom ชอบก็มาเอาไปแล้วกัน ทำไปเยอะขายขาดทุนโอเคก็ยังไงก็ฝาก ติดตามร้านตาเบิ้ลไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ